อีคิวเอามาจากไหนอะลูก
พี่กีเอามาเองดักมันเองพี่กีดักมันเองมันก็เลยจิตจะขาดตะตุ๊ก
ติดติดอะไรนะ
จิตจะขาดดิ
ติดตาข่ายใครอะ
จะขาดบีคิว
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกตาตาตาข่ายตาตุ๊ก
ตะตัว ตะข่ายตะตุ๊กเอาไปแล้ว
เนอะ
ไปตายปลาเลย
และ และนี่ตัวอะไรอะลูกเนี่ยอันเนี้ยตัวอะไร
งู
กับอะไร
กับอะไร
กับอะไรนะ
กับอะไร
กับปลาไหลเหรอปลาไหลใคร
ปลาไหล ปลาไหลบีคิวอันนี้ก็ปลาไหลเลอะมากเลย
อ่า
ปลาไหลมันเลอะมากเลยพี่กีก็ตาบันดิ้นมากครับ พี่กีจะเอาไปแกก็ดีเลยมันดิ้นตาย
อันนี้ตัวอะไร
และง
แล้วมันเป็นสีอะไร
ู สีดำ
สีดำเหรอ